สวัสดีนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็มาหา หนุ่มน้อยนำโชค โอ้โห มีแต่น้ำ โอ้ย ไม่รู้ว่าโซ่เขาถึงตรงไหนดิ ทำไมมอมอย่างเนี้ย ฮะ อยู่แต่ในโคลนบ่ คือมอมแท้ แล้วนะคะ เก่งแล้ว ดู
โชคสูงว่าแต่โชค
<laughs> น้องน้อยแก้ว จะเอาไปไว้ตรงไหน มีที่ไว้
เราทำที่ เราจะไม่ดูตรงให้นั้นไม่รู้ลองจ้าง
ดู พี่เตยเล่นกัน
เฮ้ย ถ้าทำผิดนี่ติ๊กแล้วติ๊กเอามามา
ฝันก็ให้เขากินน้ำแบบนี้แหละ
นี่นะคะแม่คะมันก็ช่วง
น้ำพอเขากินเสร็จก็ถ่ายใส่ยาง
หน้าฝนมันก็แฉะนะคะ นี่เบิ้ง นู่นนะคะ ลูกชายสุดหล่อของแม่แม่ มัม นะคะ นุ่มหล่อ เล่นขี้โคลน ดูท่ากิน เดี๋ยวดูนะครับ นี่ดูท่ากิน
แกะออกล้างเลยมันไม่แฉะ
หล่อมาก หล่อแบบมอมๆนะคะแม่แม่นะคะ โอ้ย ดู เละเป็นโจ๊กเลยอะแม่จ๋า ไม่รู้สงสัย น่าจะยืนหลับมากกว่า ถ้านอนแล้วก็ อ่า อะไรนะ ทรายจะเข้าตา ดู เป็นอย่างไรครับ คิดถึงกันไหม โจ๊ก โจ๊กครับ กินอยู่แม่ก็เรียกทำไมก็ไม่รู้ ครับก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าโซ่ถึงไหนเด้อไม่กล้าเข้าไป เพราะว่าเราไม่ได้อยู่เขาก็ไม่อยู่กับเรานานแล้วนะคะ หลายเดือนหลายเดือนเหมือนกันนะคะ ดู ก็มันเป็นช่วงหน้าฝนมันก็แฉะแฉะเพราะว่ารอบที่แล้วเรามามันยังไม่ยังไม่เละขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เละเป็นโจ๊กเลย เละเป็นโจ๊กเลย คนมารอ คนรอแบบรอแบบประมาณ นี่นะคะก็ ดูท่ากิน เอ็นดูมือน้อยๆนี้ เอ็นดูมือน้อยๆนะครับ นี่ เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วนะคะแม่ๆขาเนี่ยค่ะก็ อ่าน้องติ๊กก็ดูแลอย่างดีนะคะตอนนี้นะคะยืนได้แล้วนะคะยืนกินได้แล้วแต่ปัญหาคือแฉะ <laughs> ช่วงหน้าฝนนะคะก็ที่นี่ก็ฝนตกทุกวันนี้ก็มืดมาอีกแล้วแม่ๆนะคะ มันเละหมดเลยดู มันเละหมดเลยนะคะ มันไม่ได้แบบว่าเละเฉพาะที่นะคะเพราะว่า น้ำฝนตกมาน้ำมันก็แฉะแฉะหมดนะคะแฉะ เพราะว่าน้ำมันขังเป็นแอ่งเลยนะคะตรงนี้ ถ้ายิ่งตรงเนี้ยแบบ เห็นไหม น้ำมันไม่มีทางไป นะคะ ก็ได้ดูแม่ก็แม่แม่ก็จะได้ดูลูกชายนำโชค หล่อแบบมอมๆนะคะนะคะ อู้ดูพี่ติ๊กเขาโยนสับปะรดให้เยอะแยะเลย ตอนนี้ก็นะคะ เห็นรอบนี้ดีใจมากนะคะเพราะว่ามีเนื้อมีหนังขึ้น มีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วนะคะให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไวๆนะคะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใส่ปลอกขา แม่ควานก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่นะก็ดีใจนะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาหาเขาอีกครั้งนะคะเพราะว่าพ่อควานได้ว่างนะคะแล้วก็ ก็เลยพามา พามาหาพี่โชคนะคะ แล้วก็เอากล้วยนะคะจาก คุณแม่สุพัฒน์นะคะน้องออนนะคะแล้วก็อาจารย์วิภานะคะมาป้อนให้นะคะ มาป้อนพี่โชคนะคะ ถ้าแม่มีโอกาสแม่ก็จะมาหาหนูบ่อยๆนะคะมาหาหนูบ่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็อ่า ควานน้อยของเราก็ไม่สบายนะคะ วันนี้ก็ฝากครูไว้ว่าถ้าน้องไม่ไหวจริงๆก็จะได้พาน้องไปหาหมอนะคะ ส่วนแม่ควานก็มีกำหนดจะให้เลือดอยู่นะคะ ก็น่าจะเสร็จจากให้เลือดหรือรอ อ่ารอพ่อควานเคลียร์งานเสร็จนะคะ ก็จะได้ทำการให้เลือดนะคะ เพราะว่าถ้าให้เลือดก็ต้องใช้เวลาใช้เวลานะคะ เพราะว่า อ่า ต้องอ่า ดูด้วยนะคะ ต้องแจ้งแจ้งทางโรงพยาบาลด้วยว่าเลือดเลือดมีไหมนะคะ อุ้ย งาไหม ทำไมแหลมได้ขนาดนั้น ทำไมฝนงาได้แหลมขนาดนั้นน่ะ ฮะ เขาฝนเองนะแม่ เพราะว่าเขาจะแบบเขาใช้เสียบเสียบลงอย่างนี้เนาะ เสียบ เสียบเวลาเขาเสียบอาหารน่ะ เหมือนกับว่า เหลาเหลางาไปในตัวเลยนะคะ แหลม ตอนเมื่อก่อนไม่ได้แหลมป่านนี้ได้งา งาเขาจะฟู่ๆเอง งาเขาจะฟู่ๆเองนะคะแม่แม่ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้หนุ่มน้อยนะคะนำโชคคุณยายดอกแก้วนะคะ แล้วก็น้องแก้วนะคะ นะคะ ทั้งสามเชือกด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะนะคะ นะคะ ก็แม่ควานก็จะมาเยี่ยมเขาบ่อยๆนะคะแม่ควานมาเยี่ยมมาเยี่ยมเขาบ่อยๆนะคะ แม่แม่อยากฝากกล้วยมาให้เราก็เอามาให้นะคะ มาถึงน้องช้างแน่นอนนะคะ ถึงนำโชคถึงคุณยายดอกแก้วแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณยาย เอ้ยไม่ใช่คุณยาย น้อง น้องแก้วนะคะรุ่นน่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับภูเบศนะคะ น้องแก้วนะคะ นะคะ เอ็นดูกับความน่ารักของน้องนะคะ นี่ก็ ดีใจที่มารอบนี้นะคะ โชคดีขึ้นนะคะ โชคดีขึ้นดีใจมาก นะคะ ดีใจจริงๆนะคะ แต่ ดูสถานที่การดู นะคะ มัน ไม่น่า จะเท้าเปื่อยนะคะ เพราะว่าแช่โคลนนะคะแม่ แช่โคลนก็ไม่สนขอให้มีของกินใช่ไหมลูก นะคะมีของกินให้ก็พอแล้วใช่ไหมครับ ฮะ ใช่ไหมครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช้างทั้งสามเชือกด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามกันเยอะๆนะคะ แม่ควานก็จะมาหาเขาบ่อยๆด้วยค่ะแม่ๆนะคะ เพราะว่าคิดถึงนะคะ คิดถึงเขานะคะ คิดถึงเขาเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันนะคะ เคยอยู่ด้วยกันคิดถึงรักรักเขามากนะคะ รักมากนะคะ น้องช้าง นะคะนี่นะคะ หนุ่มน้อยรักเขารักและคิดถึงเขาตลอดเวลานะคะ ก็ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวของน้องจักรีภูเบศด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ